สวัสดีครับคุณผู้ชมกับผมจุดจีเกมและเกม Dead Trigger ภาคสอง มีอาวุธ มาให้เราทดลองใช้ ไม่เชิงใหม่เท่าไหร่ ยิงหมู โอ้โห แรงมาก แรงเหลือเกิน เบนนาลีนะครับอีโบะโอ้โห โอ้โหนักมา มาแล้วเออ slow motion อย่างเท่มาไง เออเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป ไม่มัน <laughs> ไม่ใครจะกินแห้วก็กินวะ อะไรนักหนาแล้วตัวเธอ หมูเยอะคุณผู้ชม เขาให้มายิงซอมบี้เรายิงหมูออมสิน เห็นไหมหมดฮะ เหลือสิบเก้าตัวโอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชม มันมาก มันมากมันมาก ทางไหนอีก อ้าวหมุนฟรีเลย เอาเข็มไล่จิ้มเอาดีกว่าพวกนี้ต้องสักยันสักยันให้สักยันให้ <laughs> ไปไหนกันหมด มา เป๋มาเป๋มาเป๋มาดวลกันไปเลย มีอีกไหมหือ อ่าได้ยินเสียงแห้วอีกแล้ว บินหลาฟิว บึม บิน บึม <laughs> ตามไอ้นี่ไป โอ้ยใจเย็นเอ้า คว่ำลงไปสักคนนี้ <laughs> เอ้านึกว่าซอมบี้จะเข้าไปจี้แล้วเมื่อกี้ นี่นี่คุณผู้ชมนี่ อันนี้ถือซะว่าเป็นปลาไหล <laughs> อยู่ไหนเอ่ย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  เยอะเลยคุณผู้ชมดู บึ้ม มิดไซ โอ้โห มันจริงๆหมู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 อ้าวหมูยิงหมู ไม่โดนก็ระเบิดครับ ขอจิ้มหน่อย <laughs> ไม่โดน เออ อยู่ไหนเนี่ย จิ้มจิ้มคุณผู้ชมจะหมั่นไส้ มา มา อยู่ข้างในเสียงดังปวดปวดปวดอะพ่นน้ำหมากในมือเหอ โอ้ บังเอิญว่าหิวแย่ต้องไปกินแย่ก่อนจบพอดีมันไหมครับคุณผู้ชมยังก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจห้องจุกจุกจิ เกมด้วยนะครับ รับรองมันแน่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้ได้หมูกี่ตัววะเนี่ย